สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้ครับมาดูรถครอบครัวอีกคันหนึ่งนะครับ TOYOTA SIENTA นะครับ หนึ่งจุดห้า V นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ สามแถว เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นสีรุ่นท็อปสุดสีพิเศษนะครับ เป็นสี Orange Metallic นะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยครับคันนี้เดี๋ยวลองพาชมรอบๆคันเลยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะมี Daytime แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟ อ่า เป็น Daytime ครับ แล้วก็เป็นตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ เบาะภายในนะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ นี่นะครับ เป็นหนังแท้จากโรงงานนะครับ ของโซนด้านหน้าครับ มีจอนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ถ้ารุ่น V เนี่ยจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ ตัวเบาะนะครับ จะไปสามารถพับได้นะครับ จอกลางนะครับ แอร์ตอนหลังนะครับ บอกเลยว่าแอร์โตโยต้าไม่ต้องห่วงครับ เย็นแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับ นะครับ ไฟท้ายก็จะมีแบบ light guiding ด้วยนะครับ โอเค ครับ ตัวรถก็จะมีเบาะเป็นเป็นตัวพรมสามมิติมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะท้ายด้านหลังนะครับ ตัวเบาะหลังสามารถพับลงไปได้นะครับ หรือว่าจะพับเอนนอนลงมาอย่างนี้ได้ครับ พับลง ไปได้นะครับ ตัวนี้มันรุ่นตัว Sienta เนี่ยมันสามารถพับเบาะซ่อนเข้าไปใต้เบาะด้านแถวกลางได้นะครับ ก็ทำให้พื้นที่สัมภาระตรงนี้นะครับ ก็กว้างขึ้นนะครับ บอกเลยเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับ อ่า ดูห้องเครื่องนะครับ ใหม่มากเลยนะครับ ความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พาดูในตัวรถนะครับ ออปชั่นบางตัวนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ เป็น Push Start นะครับ ตัวนี้ควบคุม อ่า ประตู ด้านข้างนะครับ เป็นออโต้ทั้งสองบานนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถ มีปุ่มบังคับที่พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ มาดูความใหม่ของข้างในนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ช่วง เก้าหมื่น เก้าหมื่นสอง นะครับ ไม่เยอะนะครับ สำหรับรถปีสิบเจ็ด ก็พร้อมใช้นะครับ โอเค ลูกค้าก็ที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้เป็น TOYOTA SIENTA นะครับ หนึ่งจุดห้า V นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สวยและพร้อมใช้นะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรตามใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามหรือจะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ